ออกซ้าย วนอีบิซ่า เข้ากลางมาที่ปีเตอร์ซูช ครบ เก้าสิบ นาทีแล้วก็ทดเวลาการแข่งขัน สี่ นาทีนะครับ ยกมาลูกนี้ล็อกก่อนครับสวยครับลูกนี้ แล้วเข้ากลางมาที่ปีเตอร์ซูชแหมแต่งบอลหนึ่งจังหวะไหลให้ดูก็ซัดลูกนี้เข้าครับโอ้โห โอ้เราเห็นว่ามันฉลับนะครับแต่ว่ากลายเป็นว่ามันย้อยเสียบคานอย่างงดงามเลยนะครับ
กลายเป็น แปดสอง เลยนะครับ
โอ้โห สกอร์นี่ไม่รู้จะ ขาดยังไงดีเลยครับโอ้โห
เดี๋ยวดูครับจังหวะเปิดของเชนแพตตินาม่าเลยครับ แข็งแกร่งแล้วตบคืนกลับมา ปีเตอร์ชูเนี่ยไหลคืนกลับมาแล้วซัดลูกนี้นี่ฉลับแล้วครับมุดครับ เจอในเจอทีมมาเลเซียใน ASEAN CHARITY SHIELD เนี่ย ก่อนหน้านี้ชนะ เซมิลันมา สองหนึ่ง นะครับและเกมนึงก่อนหน้านั้นก็ชนะกลันตันมา เจ็ดศูนย์ แต่วันนี้กดไป แปด ลูกเลยครับบุรีรัมย์